สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับเป็น Telegram นะครับ Notify นะครับ หลังจากที่ตัว Line เนี่ยยกเลิกนะครับ เจ้าตัว Line Notify ครับแล้วก็อาจต้องหาแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ มาทดแทนนะครับ เจ้าตัว Telegram เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่สามารถมาทดแทนเจ้า Line Notify ได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมมาสาธิตเวอร์ชันแรกไปแล้วนะครับ เวอร์ชันแรกเนี่ยก็คือเนี่ยครับจะให้ดูตัวอย่างนี่เวอร์ชันแรกเนี่ยเราก็แจ้งเตือนเข้าไปที่ Line ไม่ใช่เข้าที่ Line เข้าไปที่ Telegram ครับเข้า Telegram เนี่ยครับ ขั้นตอนเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็แจ้งเตือนเข้ามานี่ครับ เป็นแบบข้อความ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นมีข้อความแล้วก็มีรูปภาพด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็สมมติว่าใส่ชื่อลงไปนะครับ ใส่อีเมลลงไปนะครับ ใส่หัวข้อล่างคือไฟดับนานมากแล้วโอเคครับ อันนี้เดี๋ยวอัปโหลดรูปภาพลงไปนะครับ โอเคผมอัปโหลดรูปภาพลงไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดตัว submit นะครับก็คือส่งข้อมูลลงไปครับเห็นไหมครับว่าตัว Line ไม่ใช่ Line ดิ Telegram นะครับเจ้าตัว Telegram Notify ก็เด้งเข้ามาแล้วครับเห็นไหมครับว่าเห็นไหมครับชื่ออีเมลแล้วก็ไฟดับแล้วก็ไฟดับนานมากแล้ว แล้วก็แนบรูปภาพมาอ่าเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ การเขียนระบบนะครับ เขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าจะให้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถแอด Line แอดเข้ามาคุยกันได้ครับ Line ปกติแอดไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนเต็มนะครับสำหรับคนที่แอด Line ปกติได้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ก็ถ้าใครแอด Line ปกติได้ให้แอดมาที่ Line แอดนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยคนแอดมาประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบคนนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับ